เดือนตุลาทีไรนี่เจอแต่เรื่องปวดหัว
กลางแมป
ถ้าใครจำได้นะ ถ้า ตอนพี่มาทำช่องแรกๆอะ ไอเดือนตุลาตอนปีแรกไม่มีอะไรบ้านเล็กนะ เดือนตุลาปีแรกไม่มีอะไร เดือนตุลาปีที่สอง ตีแตก พี่ปิงนะ
เฮ้ยตัวอะไรวะ
ไม่รู้แต่มาแถวกลาง
เบ็ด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 บ้านเล็กบ้านเล็ก
โอ้ ยเกีย
เฮ้ย
อยู่บ้านเล็กเลยอยู่กลางแมป
อีกูเห็นเป็นเงาเมื่อกี้
แล้ว
โอ้โห
ตุลาปีนี้ เฮ้ย แม่งมีแต่เรื่องปวดหัว
กันนะ
โอ้ยกระตุกอะไรเนี่ย ตลกละแนวนี่มันใช่เหรอ ไปดีกว่า
เออ โจเซฟไม่ได้เหมือนคนเฝ้าสุสานนะ อันนั้นคอสเลย อันนั้นคอสเลย
เป้าเครื่องกลาง
มันน่ามีคอสเพลย์มากกว่า
อันนั้นคอสเพลย์เลย
มันไป แทงน้ำมันไปแทงน้ำเออ
ไม่ได้เหมือนนะแต่คอสเลย
ก็บอกแล้วว่าไปแทงน้ำ
ไม่ได้เหมือนแต่คอสเลย แต่ใช่ค่ะ แมรี่เขาไปเจียนคอไอ้แก่เรียบร้อย
ไปเขียนคุโรมิเหรอ
แมรี่ที่ใส่ skin คุรุมิไปเจียนคอ
ไม่พอใจ กู
ใช่ฮะฮาโลวีนทีไรแมรี่โวยวาย
ลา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 
โวยวายเพราะอะไร โวยวายว่าทำไมต้องมีแบบ skin คอสเพย์ซึ่งแมรี่คอสเพย์ไม่รู้จักรู้แต่ว่ากอบ <laughs> รู้แต่ว่ากอบ
แล้วบอกเลยว่าแบบปิงอะเขียวนะแต่กระตุกไม่ไหวอะคนร้อง โอ้เจ็บเจี้ยวชิบหายละ
อยากรู้จังว่าจะมีแบบ skin ฮันคอสเพย์ฮันมีไหม ยัง อะไรดีวะ นึกก่อน เออ นึกก่อน
เอลี่
ไม่ ลุงคอสเพย์บอลบอล
เออ จิกกะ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 
ลาลา
ลุงลุงเบิร์กคอสเพย์บอลบอลอย่างเงี้ย
โอ้ my god เรื่องกู
เพราะว่าแมรี่
โอ้ ย
ยายไก่มีคนคอสไปแล้วไง
ไอ้เหี้ยแล้วใครจะไปรู้ว่าอยู่ตรงกลางไหนเหี้ย
คือยายเดมี่ เล็งกูอีก
แต่ฉันก็ออกเซ็นเครื่องไปนานแล้ว
ไม่ได้มองไหมเหี้ย
ขอโทษนะคะโวยวายทำไมคะ
ว่าตอนมันรู้อยู่ฉันก็แบบ
โวยวายทำไมคะ
มาหัวกูแสน
ไอ้เหี้ยเหมือนจูอีฟี่มีไม้ให้กูเล่นเอาครั้งไหนอะกูตายไม้หมดแล้วนั่นน่ะ
เอ
เออ ดึงแล้ว
โดนโดนโดนแชทไปไปไป เอด้าเอด้าเดี๋ยวเธอจ๋าเธอจ๋าใจ เอด้า เธอจะบังคับให้เธอจะบังคับให้ลูก้าเดินออกเหรอ
ใครปั่นเครื่องกลางใครปั่นเครื่องกลาง
เอด้าปั่นพี่เอด้าปั่น
เอด้านะ
หนูมาปั่นเครื่องเก่าลิสหนูมาปั่นเครื่องเก่าลิส ตลกเสียงกรีดลิสอะตลกมากเลยอะ
เอาแมลงไหมคะเอาแมลงไหมคะ ยังไม่เลยใช่ไหม
เสียงเลย โอ้ my god
ยังไม่เลยนะ
ยังไม่เลยพี่ยังไม่เลยยังไม่เลยยังไม่เลย
โอเคเอด้าเตรียมเอด้าเตรียมหรือเปล่า
ให้เอด้าเตรียมมาหนูกับเอด้าเตรียมที่เออ
เตรียมสองคนโอเค
เตรียมก็ได้ หนูเตรียมเองหนูเตรียมเอง
ต้องไป
เออหนู
ผม
ให้เอด้าเตรียมให้เอด้าเตรียมให้เอด้าเป็นคนจุดหนูจะไปรอประตู
Stealth stealth
ระวังแซ่ มันเห็นหนูอะมันเห็นหนูอะพี่เดี๋ยวหนูจะล่อแล้วกัน โอเคมันมองมาละ รอประตู
อะ
จุดได้เออ เสียงแบบ
โอ้
เหมือนไก่ร้องอะเหมือนไก่ร้องอะ
หลุม
เออแล้วมันเหมือนไก่
หลุมหลุมบ้านเล็กนะหลุมบ้านเล็ก
หนูบ้านเล็กหนูบ้านเล็ก ไก่ ไก่แบบโคตรไก่เสียงไก่อะ เอด้าไปไหนอะ
เอาแมลงไปดูก่อน
โอเคเอด้ามาละ
รีบมาบ้านเล็กได้ไหม โอเคอยู่บ้านเล็กพอดีแมลงแมลง แมลง อะไร
ไปเถอะ
อะไร ดัน เอาแมลงดันไปหลุมเลย เราวิ่งไปหามัน
เสียงตัวซัปเปอร์
ซัฟเฟอร์เสียงอย่างกับอะไรรู้ป่ะมันไก่ร้องอะ
ออกดีกว่า
ออกให้มันได้ไปหลุมเถอะพี่ มีไฟฟ้าเปล่าไฟฟ้า
เอิมใจหายแล้วใจหายใจคว่ำ
มันต้องไปไหนวะ
เออ
มันเป็นอะไรอ่ะเบนมันเป็นอะไรวะเบนมันแบบพอแล้วกูไปดีกว่าอย่างเงี้ยเหรอ
ไอ้เหี้ยแมวคิดว่ากูเป็นอะไรแม่งร้องแง้วอะไรกูเนี่ยกูเป็นอะไรไอ้เหี้ย โคตรเจ็บหัวโคตร